โอ้สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับรายการ overgod tv อีกแล้วนะฮะโอ้โหอันนี้ก็ แม่งไม่มีเกมอื่นจะเล่นนะกลับมากับเกม Dragon Ball Dokkan Battle กันอีกแล้วนะฮะโอเคฮะ คือตอนแรกว่าจะแบบว่าแบบไม่ค่อยรีบเข้าเกมหรือว่าไม่ได้ตั้งใจจะมาอัดคลิปอะไรนะว่าจะวันนี้ว่าจะเป็นวันพักชิวๆของผมนะแล้วปรากฏว่านี่ฮะโอ้โห คนนี้นะครับแฟนคลับหรือเปล่าฟูฟูเนี่ยมาฟูมาฟูหรือเปล่า และอย่างผมก็แบบว่ามีแต่ก็ stone ค่อนข้างที่จะ <laughs> โคตรจะเยอะเลยนะครับรอ9ปีนะไม่รู้ว่ามันจะดีหรือเปล่านะแต่ว่ายังไงผมก็เปิดระหว่างทางนะถ้าตู้ไหนเนี่ยมันน่าสนใจนะซึ่งตู้นี้เนี่ย ก็จริงๆนะครับอยากได้ที่สุดเลยอะ คือตัวนี้เว้ยนี่นะครับโกฮังอนาคตนี่นะมันเปิดโดเมนได้ใช่ไหมแล้วแบบ ท่าแม่งแบบท่าอะไร Another Hope แม่งไปขีมี่โมขีมี่โมเนาะดีเดอน้อยน้อยน้อยส่วนนี้ก็ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะแต่แคทมันก็เหมือนกันใช่ไหม Future Saga Time Traveler มันก็ตัวคล้ายๆกันนะฮะอันนี้ก็ดีนะใช้ได้ผมจะได้เอามาใส่ในทีมฟรีเซอร์ของผมนะแล้วก็นี่โกคูนก คนติดตามเขาบอกว่าให้เอามาใส่ในทีมนะเพราะว่ามันเก่งใช้ได้นะมัน revive ได้แล้วก็ เขาเรียกว่า link skill มันดีกับตัวเพื่อนๆในทีมนะโอเคฮะแล้วก็ไอตัวนี้ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะฮะก็มัน ไม่รู้ <laughs> มันคงจะดีแล้วมั้งไม่รู้เหมือนกันนะไอตัวนี้ก็น่าสนใจนะเพราะว่าไม่นานคงได้ EZA แหละไอ้นี่ก็มาสงสัยได้ EZA แน่นอนนะโอเคโอ้โหเนี่ยเห็นไหมไอ้นี่ก็ EZA ไปแล้วนะเซิร์ฟญี่ปุ่นโอ้โหแม่งแบบมันมีแต่ตัวน่าสนใจแล้วนะตัวนี้ก็ไม่มีนะโอ้โหตู้แม่งแจ๋วจัดอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่าครับได้มาเหมือนกันโอเคนะเรา ลองเปิดสักหน่อยนะฮะไม่รู้ว่าจะโดนดีหรือเปล่านะส่วนอันนี้ ก็ตามสภาพนะครับตามคลิปที่แล้วเลยโอเคฮะเรามาเปิดตู้นี้กันดีกว่านะ Dragon Ball Game Battle Hour อะไรสักอย่างนะโอเค เอาเลย มาดูกันนะว่าจะได้ดีหรือเปล่าเฮ้ยลืมเปิดเสียง โอ้โห Mission Wish แต่มาแบบนี้ไม่น่าจะดีนะฮะ ผมไม่รู้นะว่าเดทอันนี้เอ้ยเดทอะไรวะ <laughs> rate อันนี้ดีหรือเปล่านะฮะ แต่ผมชอบพวก rate คูณ2อะไรพวกนี้ double rate จะดีนะแต่อันนี้มัน LR เยอะอย่างนี้มันดูต้องวัดดวงจริงๆฮะดวงผมยิ่งไม่ค่อยมีอยู่ด้วย น่าจะเกลือนะครับตู้นี้ไม่ใช่มันตินี้ ตามสภาพเลย ตัวอะไร โอ้ยคิบิโตะชินอ้าวคิบิโตะใครอะไรเนี่ย โอ้โหไอ้ห่านี่โอ้โห <laughs> โอเคครับเปิดต่อเปิดต่อ ไม่รู้นะครับว่าจะดีหรือเปล่าแต่ไม่น่าได้ดี แม่งเลยอุ้ยมิสเตอร์ซาตานว่ะโอ้โหซาตานขี่บู ใหม่ดีแน่นอนครับ โปรแกรมหลังซาตาน ซาตานขี่บูมัน การันตี LR ป่ะ โอ้โหอย่างนี้ไม่น่าการันตี หรือเปล่าล่ะ อุ้ยไม่เอาตัวอะไรครับขอหน้าตู้เอา UI มาก็ได้นี่เอาโอ้โหได้ UI ด้วยโอ้โห Jesus เซิร์ฟ Global รอ EZA เลยฮะแม่งดีจริงนะดีจริงดีจริงโหไม่คิดว่าจะได้นะบอกเอา UI ก็ได้เออโหได้จริงนะโหดีจริงนะ วันนี้อะไรเนี่ยอุ้ยโกเทนนี้ยังไม่ได้มันตัวซับใช่ไหมเออโอเคโอเค คราวนี้ก็น่าจะคุ้มแล้วฮะ เดี๋ยวเปิดไปเลยอุ้ยโอ้โหแคลอรี่นะ กี่แคลเนี่ย โอ้ยอุ้ยมันตีนี้คุ้มนะ เออนะถึงไม่ได้ตัวหน้าตู้ข้างหน้าครับแต่ว่าเราได้ตัวที่จะเก่งขึ้นมาในอนาคตนะ โอ้ยเอาว่ะเนี่ยมันเท่มากนะผมยังไม่เคยได้เลยนะเออถ้าได้มาก็โอเคนะแล้วก็เดี๋ยวรอมัน EZA Serve Global นะก็ฟาร์มรอไปก่อนส่วนนี้ก็น่าจะเก่งใช่ไหมมันเหมือนตัวฟ้าเลยปะอ๋อถ้าตัวฟ้ามันโกคูเบต้าแฟมิลี่ อันนี้มัน GT Hero อ๋อโอเคโอเคโอเคป่ะฮะเราไปเปิดอีก multi กันดีกว่าไม่รู้จะได้ดีหรือเปล่าแต่นี้ก็ถือว่าคุ้มละ เออ เอา โอ้โหแม่ง <laughs> มาอย่างนี้ มันก็การันตีหน้าตู้แหละแต่ไม่ได้ LR แล้วฮะ น่าได้พวก พวกอะไรวะ SR งี่เง่างี่เง่านะข้างตู้ นี่ครับหน้าตู้เอ้ยข้างตู้ อ้าวมาทำไมเทียน โอ้โห อายังเก่า อุ้ยเอ้า LR เอ้า เดี๋ยวนี้มันได้ง่ายขนาดนี้เหรอเฮ้ย โอ้โห อะไรกัน อันนี้ตัวอะไรโอ้โห 100% แล้วมั้งไอตัวนี้ เฮ้ย คิดว่าไม่ได้ LR นะเว้ยเอ้ยได้ LR เหรอโอ้โหเอาว่ะ เชี่ยตกใจนะเนี่ย อันนี้เก่งไหมฮะอันนี้ผมจำไม่ได้เลยแต่น่าจะเก่าแล้วป่ะ เออไม่รู้เหมือนกันนะไม่เลิกเล่นไปนานแต่ว่าผู้นำมาดูเก่าๆนะเฮ้ยแต่น่าสนใจดีมีก็ดีนะภาคน่าจะไซยันซาก้าวะเอ้ยหรือดราก้อนบอลซาก้าเออดราก้อนบอลซาก้าดิ อ๋อมูวี่ฮีโร่โอเคโอเคฮะได้มาก็ดี มาครับเปิดต่ออีก multi หนึ่งกูได้ LR 2รอบแล้วว่ะ อยากได้โกฮังเว้ยเฮ้ย ไม่ give it to me หรอก คิดว่านะ เฮ้ยโอ้ my god number one เด้อโอ้โห อุดรวมร่างอุ้ยแต่มันไม่ใช่บลูดิ มันมีสิทธิ์ที่จะไม่ใช่ตัวที่เราอยากได้นะ แต่ว่าในนั้นเราก็อยากได้หมดอะขอตัวไม่ซ้ำก็พอ มาครับหนึ่ง สองเอาอุ้ยโอ้โหตัวซ้ำแบบนี้ดีอะโอ้ปลดล็อกเส้นทางเยี่ยมไปเลย เอาว่ะ ดีใจ โอ้โหอุ้ยอ๋อบาดักนะตัวเก่าละ เนี่ยปลดล็อกเส้นทางก็โอเคแต่ว่าไม่ได้ใช้หรอก ไม่ได้ดีว่ะได้อัตรานิยมมา เชี่ยแจ๋วสุดๆผมไม่เคยคิดเลยว่า จะมาดวงดีแบบนี้ โอ้โหมึงอีกแล้ว เอายังไม่หมดเหรอเฮ้ยเฮ้ยได้ LR โกคูโนะเชี่ย โอ้โห ผมนึกว่ามันจะหมดแล้วนะโอ้โห LR 2โอ้แคปเลย แคปเลย แคปเฮ้ยแคปเลย โอ้ได้มาอันนี้ได้มาก็โอเคนะดีใจแล้วได้โกคูโนะอีกคิดว่าไม่ได้ไม่น่าจะได้นะโอ้โหแม่งเกมแม่ง ดีจริงนะอย่าลืมไปเปิดตู้นี้กันนะโอเคครับตู้นี้ผมว่าผมเอาไม่ใช่มึงดิเอามีแค่เอาคือเปิดได้แค่นี้แล้วก็ไปเลยเหรอ อ๋อโอเคครับมันให้แค่3มติแถมอันนึงแล้วก็ไปเลยนะอ๋อโอเคฮะอุ้ยแต่ว่าแม่งดีจริงนะไม่แจกโคตรเยอะเลยครับอย่าลืมไปเปิดกันนะแม่งแค่150 เมตรเองเก็บเพชรหาฟาร์มมาฮะไปเปิดนะดีจริงๆนะโอเคฮะ หลังจากนี้ผมก็คงต้องฟาร์มยาวๆนะครับเอาเป็นว่า ใครที่ ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับจะพยายามลงคลิปเรื่อยๆนะครับถึงแม้ช่วงนี้ก็จะยุ่งหน่อยครับกุมภานี้เดี๋ยวก็ไปเข้าค่ายรด.นะครับมีค่ายภาษาอังกฤษมีสอบปลายภาคอะไรอีกนะคือแม่งยุ่ง ชิบหายไปวอดแน่นอนนะคืออาจจะไม่ค่อยมีเวลามาลงคลิปนะแต่ก็จะพยายามแบบอาทิตย์ละคลิปก็ยังดีนะโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ